ปั๊บไม่เอาอนุบาลหมีน้อยอย่านะ
ไม
อย่า
ไม่เอายามาโอกะ
่มัน โหลดมันโหลดปิงเฉยๆ
อย่านะ เออออนมอนว่ะ
เออโห
แต่ออนมอนกลาง
ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
map คล้ายๆเชเตอร์วูดเลยมันโล่งกลาง map โล่งมากๆ เฮ้ย what
ไม่รู้เปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้กระตุกอะไรอะ วัด
เอ้ยเอาว่าเจ้าเง้น
เอาว่าปุ๊บเจเซลว่ะ
ไม่มีรูน
เจ้าแงนคือใครอ่ะ
ไม่มีรูน
ปุ๊บเจเซลว่ะ ตัวอะไรอะยังไม่มองนะ ยังไม่
ตัวไอ้นั่นไงฮิลบิลลี่
โอเค
อ่ะ ฮิวบิลลี่ขนาดนี้กูแตก
เพราะว่าเครื่องน่าจะเสร็จแล้ว
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่มาไม่มาไปไหนไม่รู้แต่ไม่มา
เขาวนไปเขาวนเช็คเครื่อง
มาไหมมาหาเราเฮ้ยมาหาเราคุณพีทใครเนี่ยใครอยู่กับพี่ผมเนี่ยคุณพีทเอาเป้าจุกเป้า มาว่ะ
ไม่เอา
มาว่ะ
เฮ้ยน่ากระโดดเหรอ
เฮ้ยใครวะเนี่ยเอาผีมาฝาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตามอยู่ใครสักคนที่ไม่ใช่เราแล้วล่ะ
อยู่กับผม
หนูชอบ
ทำทำ
อังหมิ่นหัวนี้มากเลยอะ
เลย น่ารักไหม
น่ารัก เห็นแล้วนึกถึงพี่เต้
เต้นี่
ได้เลย
ร้อนเครื่องร้อน
คือ
เลย
ซัมไทม์เหรอ
ยกงานจ้ะเครื่องร้อน
ใช่เต้ตำทำ
อ๋อพี่นึกว่าเต้ซิสเทม YouTube คนละคนโทษทีครับ
พี่อ้ำ จะแลกจริงๆเหรอ
ทำไม มาเหรอ ไม่ปาไปก่อนก็ได้พี่จุ่มยาวเลย
ไม่พี่จะแลกจริงๆเหรอกล่องพยาบาลอ่ะ
ผมซื้อสองแผ่นแล้วนะซื้อสองแผ่นแล้วนะ
อ๋อเอาจริงเอาจริงเอาเอ้ยทิ้งไงวะ ทิ้งดิ
กด R
เออทิ้งละขอกล่องพยาบาลได้กุญแจเอาไปเอาไปเก็บไปเก็บไว้ไปละ
เสียงเสียงวางกุญแจมันเหมือนเสียงเอาเหรียญแบบโยนเหรียญอะ
ไม่เมื่อกี้พี่พยายามทิ้งไม่ได้แต่ว่า item มันติดกัน เฮ้ยเครื่องนี้ไม่ปั่น
กำลังไปซ่อมบ้านเหลี่ยม
ไม่เครื่องไม่ปั่นไม่ปั่นไม่ปั่นเครื่องข้างหน้าปั่นไป มีเปล่าวะมีด้านซ้ายด้านซ้ายแกะเลยครับแกะเลยเดี๋ยวปั่นรอแกะเลย
เฮ้ยแกะโทเทม ได้ยินเสียงคนแกะโทเทมว่ะ
แต่ไม่ใช่พี่อ่ะพี่วิ่งผ่านมาไกลมาก
หนูอยากเลย
เฮ้ยโทเทม
เลยสิ
โทเทมโทเทมบ้านเล็กเสร็จผมเสร็จผมเจ็ดโจร
เออ
คนพีชอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
หนูเลอเหมือนไหม
คุณพี่จุกนานจังอ่ะวันนี้มันนี้เข้มว่ะ
เฮ้ยมันตึกตักมันตึกตัก
เฮ้ย เขาอยู่
โทเทม
ใครมาบ้านใหญ่ไหมค
คุณพีชตรงนั้นอ่ะ
พี่ปั่นบ้านเล็กนะครับ
ะ
ไปค่ะไปค่ะได้
หนูปั่นบ้านใหญ่
ไม่พี่ปั่น
ค่ะ
ค่ะ
คนเดียวก็ได้ปั่นคนเดียวก็ได้บ้านเล็กคนเดียวคนเดียว
หลุดนะหลุดนะหลุดนะหลุดฆาตกรนะฆาตกรไม่เอาแล้ว
เฮ้
ใช่แต่
ยกูไปแล้วกัน
คุณพีทเขาโหดปะ
บอกไงดีอะบอกไม่ถูกอะ
เดี๋ยวให้ดูอ่ะ
คือเห็นจุกเอาเรื่องอยู่
ให้ดูผมล้มให้ดูผมล้ม
เขาง้างแบบว่าง้างจนเครื่องร้อนอะเหมือน
อยู่กับผม
เก้า วนไม้ได้วนหินได้นะเขาไม่นี่เขาไม่ค่อยแม่น
เขาไม่ตีใช่ไหม
ใช่ใช่เขาไม่ดีวนหินได้
แต่หลังจากนี้เขาน่าจะตีแล้วแหละเราว่า สามเครื่องเนี่ยเหลือสามเครื่องแล้ว
เฮ้ยเจอใครวะน่าลาก่อน
เหมือนเสียงเครื่องเขางอแงมากๆแล้วแบบยังไม่ได้ใครสักทีเลย
เจอคน
โอ้ยอุ้ย
เอาว่ะคอนแล้ว
เอา
รู้ไหม
ไม่
หัวหมูนะหัวหมูมีหัวหมูมีหัวหมู
เมื่อกี้ตามคุณพีทได้ไงอ่ะ ผมบนอยู่นะเมื่อกี้ คุณพีบอก
โนวันไหมเนี่ย
ไม่คุณพีบอกกระจก5เครื่องใช่ปะจัดไปคุณพีทผมปั่นต่อ
มีใครแกะโทเทมไปยังมั่งอะ
แกะไปอันเดียวครับบ้านเล็กครับแกะไปอันเดียว
เดินว่าแต่ก็
โอเคเป็นสอง งั้นเหลือสาม
บ้านใหญ่มันมีโทเทมหรือเปล่า
มีค่ะมีข้างบน ถ้ามันเกิดนะ
เฮ้ยค่อยคุณพีท5เครื่องจริงๆอ่ะออก stream ผมเลยนะเดี๋ยวผมตัดให้ ตัดตรงช่องตัวเองเนี่ย
เฮ้ย เปไม้
ได้อยู่
ดึงหลังว่ะ
ผิดฝั่ง
จะ4เครื่องแล้วจะ4 เครื่องแล้วนิดเดียว
เปไม้ผิดฝั่ง เปไม้ผิดฝั่งเปไม้ผิดฝั่งประเด็นอะ
โอเอนะคุณพีท
มาหาใครวะดูแป๊บ
ไม่หาหนู
ไม่
ทำไมอะทำไมอะทำไม
มาหาพี่นะไม่มาหาพี่
ไปหาคนบ้านเล็กไปหาคนบ้านเล็กไปหาคนบ้านเล็ก
ใช่เหรอ มา
ไม่
มาจริงมาจริงมาจริงเดี๋ยวแป๊บนึงรอให้พี่เจ็บก่อนค่อยช่วย
เขา คุมนั่งเขาคุมนั่งเขาคุมนั่ง
ไม่มาหาพี่อยู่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 พี่
ปล่อย เขาคุมเล่น
กูไปละ กลับไหมกลับไหม
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
ไม่กลับไม่กลับกระทืบพี่ห้องอยู่ อยู่กับพี่อยู่พี่
เนี่ย
ตรงนี้มีโทเทมไหมนะ
เนี่ย
อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่พี่
เนี่ยตรงเนี้ยจะทำให้เราตายตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเตะไม้ผิดฝั่ง
ทำไม <laughs>
เฮ้ย
โทเทมอีกอันหนึ่ง
แตก
เหลือโทเทมอีกสอง
เอ้ย
ยังอยู่
แตก ใบบ้านเล็กยังอยู่นะ ขึ้นอันนี้แล้วขึ้นมากาลังแล้วอะ <laughs> วนไม่มีที่วน
นี่บาร์บีคิวอะ
เดี๋ยวเพิ่งฟังเสร็จนะพี่เดี๋ยว
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ตอนที่คุณพิษล้มพี่มองผิดตลอดเลยอะ
เขาเข้าเดี๋ยวเขาเข้าเดี๋ยวเขาเข้า
ไม่รู้มีเปล่า
เดี๋ยวเขาเข้าปล่อยละ
ตรงนี้ไม่มีโทเทมค่ะบนศาลาจิ๋วอะ
สองอันนะเหลืออีกสองอันโทเทม
มีแทงหลังมีแทงหลัง
แล้วในบ้านหนูไม่เห็นนะโทเทมอะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะแต่ไปไหนไม่รู้ว่ะ เฮ้ยกลับมาทำไมกลับนะกลับนะ หรือว่าเฝ้าคนที่มีกุญแจวะ
ใครมีบอลโล่บ้างครับ
ไม่ต้องมีก็ได้ครับไม่ต้องมีก็ได้ครับขอก่อนเป็น2พอครับ
นี่ไงหนู
เขากลับอ่ะตอนแรกเขาไปแล้วอ่ะทำไมกลับวะ
อุ้ยเจะสองแล้วอ่ะ
เขาอยู่บนหัวเลย
เฝ้ามีกุญแจเหรอ กุญแจไม่ได้อยู่ที่
เขาอยู่ไหนอะ
พี่นะ ไม่ถ้าไม่ได้จริงๆปล่อยพี่ตายก็ได้
อ๋อ ไปคุณไป
เขาวนเครื่องวะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาเดินวนเครื่อง
เห็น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 
ไม่ไปปั่นเลยกลับไปปั่นเลยกลับไปปั่นเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว 99แล้ว 99แล้ว
มันอยู่รอช่วยกันเลย
ช่วยไม่ได้เฟส2 แล้วเฟส2 แล้วช่วยปล่อยเลยปล่อยตายเลย
รอช่วยกันสองคนเลย
เอาว่ะ ปั๊มแต้มปั๊มแต้มปั๊มแต้ม
ไปปั่นไปปั่นทิ้งเลยช่างมันไม่เป็นไร
มีใครจะลุยเข้าไปได้บ้าง
ช่วยไม่ได้ปล่อยตายเลยดีกว่า
ใช่ถ้าลุยมันต้อง มันเลื่อยทีเดียวด้วยอะ
มันไม่ได้ปล่อยตายปล่อยตาย คือ ปั่นน่าจะเสร็จแล้วละปั่นเนี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ปาจิ้มเลย99เลยปล่อยเลย
แล้วนึง
99มันเครื่องเดียวใช่ไหมต้องปั่นอีกได้
ดีกับซ่อมอีกเครื่องหนึ่งอยู่ ใกล้กันเดี๋ยววิ่งไปแตะให้
ได้พี่ปั่นเครื่องนั้นเสร็จเลยนะ โนวันแน่เลยว่ะหนูว่า หนูไม่เจอโทเทมอีกสองอันอะ
เฝ้าจังเลยวะผิดอะไรเนี่ยใช่ไม่ใช่มามันเล็ก
จะโทเทมอันหนึ่ง
หนูไม่เจออันสุดท้ายอะ
เออกุญแจเฮ้ยเมื่อกี้ใครเอาอะไรมาป่ะออนมอนอ่ะ ใครเอาไปป่ะวะออนมอนก็แย่เอาเนี่ยไอวีโก้กับอะไรมีใครใส่มาป่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะ
อ๋อไม่มีนี่
หรอหาลุมดิหาลุมดิ หาบ้านเล็กก่อนไม่มีก็เปิดตัวออกไป ทำไมเฝ้าอ่ะเห็นพี่ถือกุญแจมาเหรอ
เขาอาจจะแบบ ไอ้นี่ใครยังไม่ได้อะเขาก็เลยเฝ้าหรือเปล่า
เกินไป
นี่ไงหลุม
บอก
หลุมอยู่ระหว่างสองประตูเลยอะตรงหน้าบ้านใหญ่ระหว่างสองประตู
มาหรือเปล่า พี่มาแล้วคุณพีทล่ะ
คุณพีทคุณพีทเล่นอยู่เหรอ
ใช่ผมจะอยู่มันอยู่กับผม
เปิดแล้วพี่อันนั้น 99แล้ว
อยู่ตรงไหนอะบ้านเล็กเหรอ
มีคนคอมเมนต์ว่าอันนี้ว่ะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
Night Killer Night Killer เหรอทำไมแล้วทำไมเฝ้ากูอ่ะ
พี่ไปเม้นดิพี่เม้นดิ
มายังเฮ้ยไม่กล้าพอแล้วนะ
เดี๋ยวนะพี่อ้ำไม่ได้เอาแบบว่าแบบตายแล้วไม่เสียกุญแจไปใช่ปะ
ไม่ยังแต่ตาน่าจะใส่อยู่ตานี้ไม่ใส่
แล้วกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
อยู่ที่ปลาอยู่ที่ปลา
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อ๋อโอเค
คุณพ่ออยู่ไหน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 
ไม่ถ้าผีไล่ปลาเอาลงเลย
หน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่ฝั่งประตูวิมาเร็ว
หนูเปิดประตูออกก็ได้นะ
เออประตูออกก็ได้แล้วคุณพีทได้เอ้ยลงเลยอย่างนั้นไปลงดิ
คุณพี่อยู่ไหนอะ
ไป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 
25 วิ25 วิ
เอ้าเว้ย
วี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 อย่านะ เออจีจีรอดสามอ่ะกุญแจพี่วะคิดว่าไงวะ
เอ้าหนูนึกว่าเขาวนมาจากทางโน้นตกใจ
เอ อ ถ้ารอดสามพี่โอเคเว้ยแต่ว่าถ้าถือไปแล้วตายหมดพี่แบบเสียใจอ่ะเสียใจมากๆถ้าตายหมดนะ
ความกล้าหาญ32เขาจะพิมพ์อะไรไหมน่ะ
ฮะ ความกล้าหาญ32เหรอปาพี่
ใช่
4,700ว่ะคุณพีทหน้าเต็มไหมคุณพีทหน้า7 8 8,000เต็มอ่ะพี่4,700พี่
ทหารผม8,000
เออพี่มีปั่นไฟอ่ะปั่นไฟหก
อย่างเออ
ปั่นไฟพี่ 7,400 อ่ะ
หนูไม่ได้เล่นกับ killer เลยไง
<laughs> ปั่นไฟ 7,400
ช่วยขึ้น 600ช่วยขึ้น600แค่เจอหน้ากันอย่างเดียว
ผีไม่พิมพ์อะไรเหรอ ผีตั้ง9,000อะฮัลโหลเหมือนเล่นเฝ้าอ่ะ
ก็เป้า
9,000ไปอ่ะพี่ไม่รู้จะทำไมคลิปนี้ก็ได้ลงไปในช่องแล้วกันลงมาอีก